Unbox Lenovo ThinkStation P สอง Tower Workstation ระดับมืออาชีพที่พร้อมรับมือกับทุกงาน ขับเคลื่อนด้วย Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ วี Pro Gen สิบสี่ ความเร็ว P-Core สูงถึง ห้าจุดสามศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ พร้อมแรม สิบหก จิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ไฟว์ ชนิด อี ซี ซี ที่ช่วยเพิ่มความเสถียรในการประมวลผลข้อมูล พลังกราฟิก NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เอ สี่ศูนย์ศูนย์ และการ์ดจอระดับมืออาชีพที่ได้รับการรับรองสำหรับโปรแกรม แคด และ ทรี ดี พร้อมบูตระบบรวดเร็วด้วย เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ พี ซี ไอ อี Gen สี่ Performance มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมครบครัน ทั้งคีย์บอร์ดและเมาส์ พร้อมใช้งานได้ทันที พอร์ตด้านหน้าก็ครบครัน ทั้ง เอส ดี Card Reader ไมโครโฟนและ Audio Combo Jack ยู เอส บี Type C และ สี่ พอร์ต ยู เอส บี เอ ความเร็วสูง พอร์ตด้านหลังก็จัดเต็มด้วย Audio Line Out Flex ไอ โอ เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port สอง ช่อง ยู เอส บี เอ อีก สี่ ช่อง และ สี่ พอร์ต Mini Display มาพร้อมกับสายแปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สะดวกต่อการต่อจอเสริม Lenovo ThinkStation P สอง Tower รองรับ พี ซี ไอ อี Slot สี่ ช่อง รวมถึงช่อง พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ คูณ สิบหก สอง ช่อง ให้คุณอัปเกรดการ์ดจอ การ์ด RAID หรืออุปกรณ์เฉพาะทางได้ในอนาคต ทำงานหนักได้ตลอดวันด้วย Power Supply ห้าร้อย วัตต์ ที่มีประสิทธิภาพสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เครื่องมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Pro และความมั่นใจระดับสูงสุด ด้วยการรับประกัน สาม ปี On-Site Service จาก Lenovo สนใจสินค้าราคาพิเศษติดต่อได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทู บี ช็อป ดอท คอม ไลน์ แอท แอท ทู บี ช็อป เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หก เจ็ด หก เจ็ด หรือสั่งซื้อได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน ทู บี Shop